มูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ลงนามความร่วมมือในโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม สนับสนุนการปลูกป่าในพื้นที่โครงการหลวง พัฒนาสู่ต้นแบบพื้นที่เกษตร และป่าไม้ในชุมชนอย่างยั่งยืน วันที่ 13 มกราคม 2565 นายจรัญ ธาดา กรรณสูต องคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นผู้แทนมูลนิธิโครงการหลวง ลงนามความร่วมมือในโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วม กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยมี นายบุญญนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นผู้แทน ณ อาคารปฏิบัติการ 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง จังหวัดเชียงใหม่